สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า CX-8 ใหม่ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับวันนี้ครับเราอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของ Porsche ครับเพราะว่าวันนี้ครับในช่วงรถเขาเราขับ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูนะครับชุดแต่ง MANTHEY Racing Performance Kit ครับอันนี้ถือว่าเป็นแบบ Exclusive ในระดับหนึ่งเลยครับอันนี้คือจะเป็นชุดแต่งที่ทำให้ตัวรถ Porsche GT3 เร็วขึ้นด้วยครับและจะมีคนจากเยอรมันนะครับที่เขาดูแลฝ่ายนี้นะครับให้ข้อมูลต่างๆกับเราด้วยครับบอกเลยว่าห้ามพลาดครับผมก็จะได้สัมภาษณ์กับคุณไมเคิลกราโซครับเขาก็จะให้ข้อมูลในครั้งนี้ครับแต่จะเป็นการสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ซับไตเติลให้นะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงช่วงนั้นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เราไปติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์กันก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับอีซูซุเรานำทุกท่านเข้าสู่ทริปนะครับที่เราพาสื่อมวลชนสายยานยนต์นะครับมาเดินทางท่องเที่ยวรวมทั้งทดสอบรถของเรานะครับการเดินทางครั้งนี้นะครับเราเรียกว่า ISUZU V-CROSS Master of Road Press Trip ลุยท้าโลกครับเส้นทางเดินทางจากอุดรธานีนะครับมาที่หนองคายนะครับข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับเข้าสู่ประเทศลาวแล้วก็เดินทางเข้าสู่จังหวัดเวียงจันทน์ และก็มาที่วังเวียงและไปเดินทางไปที่เมืองเฟืองนะครับสำหรับเส้นทางจริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าเราผ่านเส้นทางที่เขาเรียกว่าแออัด ก็คือเส้นทางในเมืองนะครับรวมถึงเส้นทางที่เราเป็นเส้นทางใหม่ของประเทศลาวก็คือทางด่วนไปจากเวียงจันทร์ไปที่วังเวียงนะครับก็ต้องบอกว่าเราเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่เดินทางโดยใช้ทางด่วนในประเทศลาวนะครับแล้วก็จุดหนึ่งนะครับที่เราต้องเขาเรียกว่าระวังนิดนึงคือเนื่องจากว่าประเทศลาวเนี่ยเป็นการเดินทางโดยใช้เลนขวาแตกต่างจากประเทศไทยนะครับที่เราวิ่งขับเลนซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการเดินทางมาที่ต่างประเทศนะครับเราก็ต้องมีการเรียกว่าโฟกัสแล้วก็ มีการที่จะระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับการเดินทางครั้งนี้นะครับเราใช้รถ ISUZU V-CROSS 4x4 นะครับรุ่น Magic Eye รุ่นล่าสุดของ ISUZU เรานะครับสำหรับตัว Magic Eye ตัวนี้นะครับเรามีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นนะครับที่มอบความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะครับก็คือตัว ADAS ที่มาจากตัวอุปกรณ์ก็คือเรียกว่า 3D Imaging Stereo Camera นะครับตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะ detect นะครับ สิ่งของหรือว่าอุปสรรคที่อยู่ด้านหน้ารถนะครับแล้วก็ทำให้ฟังก์ชันการทำงานของรถเนี่ยทำงานต่อไปนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อเราขับขี่ในสถานที่ในเมืองนะครับที่มีรถแออัดนะครับแล้วก็มีรถเข้ามาปาดหน้าหรือว่ามาตัดหน้าเรานะครับฟังก์ชันที่สามารถช่วยเราเรื่องความปลอดภัยก็คือ AEB นะครับ Automatic Emergency Brake System นะครับตัวนี้นะครับก็จะทำให้รถเราเนี่ยเบรกกระทันหันแล้วก็ทำการเบรกนะครับให้รถเราเนี่ยหยุดไม่ไปชนรถหรือว่าอุปสรรคด้านหน้าได้นะครับหรือระบบความปลอดภัยอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Lane Departure Warning นะครับแน่นอนว่าเราขับรถในเลนที่ไม่คุ้นชินนะครับอยู่ในเลนขวานะครับบางทีเราอาจจะมีการเผลอเลอนะครับรถไหลออกนอกเลนนะครับตัวนี้นะครับก็จะ detect ตัวเส้นเลนที่อยู่บนถนนนะครับเมื่อรถเรานะครับมีการเซออกจากเลนมันก็จะมีการเสียงเตือนให้เรารู้ว่ารถเรานะครับออกจากเลนแล้วนะครับ นอกจากความปลอดภัยนะครับยังมีระบบความสะดวกสบายด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราวิ่งบนทางด่วนนะครับเราเมื่อยขาเกียดเหยียบคันเร่งนะครับเรามีตัว Adaptive Cruise Control นะครับตัวที่มีการตั้งความเร็วอัตโนมัตินะครับแล้วเราก็ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนความเร็วตามรถคันหน้าได้ด้วยนะครับเมื่อความเร็วที่ไม่ถึงที่เรากำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายสำหรับตัว V-Cross ตัวนี้นะครับสำหรับสถานท่องเที่ยวนะครับที่เราได้เดินทางมาถึงนะครับสำหรับวังเวียงนี้นะครับด้านหลังผมเองนะครับสะพานสีฟ้านะครับถ้ำนางฟ้ารวมทั้งไฮไลท์สำหรับกิจกรรมที่นี่ก็คือ zipline นะครับทุกท่านสามารถที่จะมาลองเล่นกันได้นะครับ สำหรับที่เมืองเฟืองนะครับเราก็จะไปที่วัดสินชัยยารามนะครับวัดเป็นวัดที่เรียกว่าเก่าแก่นะครับแล้วก็มีความสวยงามนะครับสำหรับที่เวียงจันทร์นะครับเราก็จะไปนมัสการนะครับพระธาตุหลวงเวียงจันทร์กันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับติดตามกันได้ครับทริปดีๆจากอีซูซุนะครับหรือท่านใดจะเลียนแบบนะครับทริปอีซูซุเรานะครับก็สามารถที่จะเลียนแบบได้นะครับยังไงพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
มิสเตอร์ทาดาชิ มิอุระ ประธานบริหาร บริษัท มาสด้าเซลประเทศไทยจำกัด เปิดตัว New Mazda 2 เนรมิตดีไซน์ใหม่มอบความโฉบเฉี่ยวสดใส สะท้อนตัวตนที่ชัดเจนของวัยรุ่นเจเนอเรชันใหม่ที่แตกต่างหลากหลาย กับ 2 ดีไซน์ใหม่ Sport Design และ New Wave Design เพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานได้อย่างครบครันยิ่งขึ้น ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น วางราคาจำหน่ายเท่าเดิม เริ่มต้นเพียง 500,000 กว่าบาท พร้อมข้อเสนอพิเศษเฉพาะช่วงเปิดตัวกับข้อเสนอพิเศษดอกเบี้ย 1.59% และฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance 1 ปี
สวัสดีครับ วันนี้ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับ ก็ได้เปิดตัว Mazda 2 ใหม่ภายใต้คอนเซปต์ Express Your Identity นะครับ เป็นรุ่นโฉมใหม่ของ Mazda 2 ที่มีให้เลือกทั้ง 2 เครื่องยนต์ เช่นเดิมนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ Clean Diesel Skyactiv D นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตรนะครับ Skyactiv G นะครับ เรามาพร้อมกับคอนเซปต์ใหม่ที่มีตัวเลือกที่หลากหลายนะครับ เรามีให้เลือกถึง 83 Combination นะครับ ทั้งในเรื่องของการดีไซน์ภายนอกนะครับ การตกแต่งภายในนะครับ การเลือกวัสดุที่ใช้นะครับ เรื่องของเทคโนโลยีและอุปกรณ์ต่างๆ ในแต่ละรุ่นย่อยนะครับ แล้วก็ เรายังมีรุ่นพิเศษนะครับที่เปิดตัวพร้อมกันกับการเปิดตัวครั้งนี้นะครับก็คือรุ่น Lucky Drive นะครับแล้วก็รุ่น Clap Pop นะครับเป็นการตกแต่งพิเศษนะครับโดยจากโรงงานนะครับเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับของการแต่งรถนะครับจาก OEM โรงงานนะครับที่ กลุ่มลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะครับจุดเด่นของ Mazda 2 ในเรื่องของดีไซน์นะครับที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่นะครับที่เราใช้ Sky Active Technology กับรถทั้งคันนะครับรวมถึงตัว G Vectoring Control นะครับระบบควบคุมการขับขี่อัจฉริยะนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้เปิดตัวรถ Mazda 2 รุ่นดีเซล Clean Diesel Skyactiv D รุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่น XD นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลของเราเนี่ยประหยัดน้ำมันถึง 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็เทียบเท่ากับรถยนต์ไฮบริดนะครับแต่ให้การขับขี่ที่สนุกแรงบิดที่สูงนะครับก็เป็น character ของดีเซลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Mazda 2 นะครับก็เรียนเชิญผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับกับ Mazda 2 ใหม่นะครับรุ่นปรับโฉมใหม่นะครับ ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศครับขอบคุณครับ
บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัด เปิดตัวทีเซอร์รถกระบะรุ่นใหม่ All New Triton พร้อมประกาศแคมเปญพิเศษ All New Triton ขับมันก่อนใครสุด Exclusive เฉพาะลูกค้าในไทย ก่อนเผยโฉมเต็มตารอบ World Premiere ในประเทศไทย และประกาศราคาอย่างเป็นทางการในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ โดยผู้สนใจซื้อรถปิกอัพ All New Triton สามารถลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษจากแคมเปญ All New Triton ขับมันก่อนใครโดย 3 ข้อเสนอพิเศษสุดเร้าใจ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 25 กรกฎาคม 2566 สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.allnewmitsubishitriton.com บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ออกประกาศชี้แจงถึงการส่งมอบรถยนต์ Honda CR-V ใหม่ที่ล่าช้า ซึ่งเกิดจากกระแสตอบรับที่ดีของ Honda CR-V ใหม่ โดยเฉพาะรุ่นย่อย eHEV อย่างไรก็ตาม บริษัทมิได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์ดังกล่าว และได้ดำเนินการอย่างสุดความสามารถ เพื่อส่งมอบรถยนต์ให้แก่ลูกค้าที่รอรับ Honda CR-V ใหม่ ทางบริษัทได้ปรับแผนและเร่งการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าอย่างสูงสุด โดยจะสามารถดำเนินการทยอยส่งมอบให้แก่ลูกค้าได้เพิ่มขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป คุณสุภกร รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย รายงานสถิติการขายรถยนต์ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 มียอดขาย 65,088 คัน เพิ่มขึ้น 0.5% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดยยอดขายอันดับที่ 1 โตโยต้า 21,296 คัน ลดลง 4.0% อันดับที่ 2 อีซูซุ 13,281 คัน ลดลง 15.6% และอันดับที่ 3 Honda 6,697 คัน เพิ่มขึ้น 33% ส่วนสถิติการจำหน่ายรถยนต์เดือนมกราคม ถึงพฤษภาคม 2566 ตลาดรถยนต์รวมมีปริมาณการขาย 641,691 คัน ลดลง 4.9% สูงสุดอันดับที่ 1 คือ โตโยต้า 115,982 คัน ลดลง 4.2% อันดับที่ 2 อีซูซุ 73,776 คัน ลดลง 17.8% และอันดับที่ 3 ฮอนด้า 39,067 คัน เพิ่มขึ้น 9.2% MG เดินหน้าฉลองความสำเร็จส่งมอบรถไฟฟ้าครบหมื่นคัน จับมือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมกินเที่ยวชาร์จ Carbon Free Road Trip โดยมีลูกค้า MG EV ทุกรุ่นกว่า 40 คัน ออกเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างแบรนด์และลูกค้า อีกทั้งยังเป็นการผลักดันและส่งเสริม ให้เกิดแนวคิดการเดินทางท่องเที่ยวแบบไร้มลพิษ ส่งผลดีทั้งทางตรงและทางอ้อม ต่อการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจระดับจังหวัด รวมไปถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ www.carresearch.co.th ครับตอนนี้เดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่ครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัว MANTHEY Racing Performance Kit กันครับ
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
เปิดรับความสนุก กับทางเลือกที่หลากหลาย ออกไปทำอย่างที่ใจต้องการ ให้ชีวิตไม่มีคำว่าเบื่อ แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร มาสด้า 2 ใหม่ Express Your Identity เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
New Isuzu X Series มันมิตใหม่ Infinite X Life
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
จัดใหญ่ให้กระหึ่ม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 งานจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีมีรับประกัน รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีด้านยานยนต์แบบครบวงจร 5-9 กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี
New Nissan Almera มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ New Nissan Almera แรงจริงจัดให้ Yes Nissan.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
ช่วงรถเขาเราขับครับคุณผู้ชมอย่างที่ทอมมี่บอกไว้ครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปตัว MANTHEY Racing Performance Kit กันครับ ว่าชุดแต่งเนี่ยมันดีมีอะไรบ้างที่น่าสนใจกันบ้างครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คุณไมเคิลกราโซครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมทอมมี่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูแล้วก็มารู้จักกับชุดแต่งครับที่อยู่ด้านหลังของผมครับคือตัว MANTHEY Performance Kit ครับอันนี้คือจะเป็นชุดแต่งของตัว Porsche สำหรับตัว GT3 นั่นเองครับคือโดยปกติแล้วถ้าเราพูดถึงชุดแต่งอ่ะคือมันจะเป็นการออกแบบให้ดูสปอร์ตให้ดูเท่มากยิ่งขึ้น แต่อันนี้ก็ใช่ครับ แต่ว่าจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเพิ่มในเรื่องของ performance เพิ่มในเรื่องของสมรรถนะให้เร็วให้แรงให้ดียิ่งขึ้นครับสำหรับตัว MANTHEY Performance Kit ที่อยู่ด้านหลังของผมนะ อันนี้ก็คือจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆ ที่เขาจะใส่เข้าไปในตัวรถ GT3 นะครับ ทั้งหมดนี้เลยราคาอยู่ที่ประมาณนะครับ 2 ล้านบาทนะครับ ชุดแต่งนี้คุณผู้ชมอาจจะคิดว่ามันใช้สำหรับแค่ Racing หรือว่าการแข่งเท่านั้น แต่ที่จริงไม่ใช่ครับ เราสามารถใช้กับชีวิตประจำวันได้ด้วย ก็คือขับขี่ปกติทั่วไปอยู่ในเมืองต่างจังหวัดจิปาถะได้หมดเลยครับ เพราะว่าเขาเซ็ตเขาจูนมาหมดแล้วนั่นเองครับ และ MANTHEY Performance Kit อันนี้เป็นชุดแต่งที่เข้ามาในประเทศไทยเป็นเจ้าแรกใน Southeast Asia อีกด้วยครับ เรียกว่า Exclusive จริง ๆ นะครับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์นะครับกับคุณไมเคิลกราโซครับเขาเป็นคนเยอรมันที่บินมาจากเยอรมันมาที่นี่เลยครับ เพื่อให้ข้อมูลต่างๆ และเขาก็เป็นเซลล์เป็น Developer ครับก็คือเป็นฝ่ายขายเป็นนักพัฒนาเป็นคนขับตัว GT3 ที่มีชุดแต่งนี้อยู่แล้วด้วยครับ ก็คือจะมาสัมภาษณ์ท่านว่า feeling มันเป็นอย่างไรข้อมูลรายละเอียดต่างๆ มีอะไรบ้างไปชมกันครับ If you want to talk about the MANTHEY Racing Performance Kit, there is no one better to talk to right now than the person next to me, Mr. Michael Grasso. สวัสดีครับ Hello. So I'll call you Michael, okay?
Yeah.
Okay, so what is the MANTHEY Performance Kit? Like for those that are not sure what it is, can you tell or give us?
In 2017, Porsche did a hot lap with the GT2 RS at the Nürburgring and claimed the fastest lap time for a standard car. And unfortunately, in 2018, our friends from Lamborghini in Italy, they showed up at the Nürburgring and they bet that record by 2 seconds. And so Porsche and we were not happy about that. <laughs> And so we decided to team up and spice up that GT2 RS in order to claim the record back.
And Olaf Manthey, our founder, was the guy who said, of course we're going to do that, but one bullet point of the project has to be that the result, what we are developing, has to be accessible and able to order for an end customer. So it shouldn't be a one-of-one rocket, but it should be a package which is street legal, you can purchase at Porsche, and you have your warranty. So during the R&D process, we already checked, for example, how big can the wing be, how wide can the tires are, how low we can get with the car, all that stuff, in order to make it street legal, especially in Germany, you have the TUV regulations and all that stuff. And this was more or less the reason why we started. And then with the 2RS, which was the first, then we switched most of the components over also to the 3RS. And then, of course, people were asking, is there any other model like the 992 GT3? And so that was just ongoing.
Okay, so the car right behind us here is equipped with the performance kit, correct?
Exactly.
So the performance kit, what does it consist of, like for each part? Can you tell me?
Or the easier way, just, when you have a fast lap time of the stock car, then you can either change the driver or put other tires on or increase the power of the car. But we wanted to not do a complete rebuild or cheat on some other specs. We simply wanted to tweak some bits and pieces in order to make it more usable on track. And therefore, we took a look at the suspension, we increased the performance of the brake a little bit, and we tried to balance it via an aerodynamic package. We shaved off some weight due to the lightweight wheel set, and there we are.
So every single part that you just mentioned is like right over there, right? That
Exactly.
I heard that the time difference, if you equip the performance kit, is 4.19 seconds, right? So just for your opinion, like if you have to choose between all the parts, like which part has the most impact for this time, in your opinion?
Yeah. So there are more points to lighten up. <laughs> First of all, the complete package will always be the best one. Not because we earn the most money of it, but it's the package which we created in order to make it as easy to drive on track as possible. Lots of people always talk to us and say, how much faster will I be when I put the kit on?
Yes.
And I always tell them it might be the same lap time in worst case, but you do the same lap time more relaxed. And this is our aim, because we don't build fast cars, to say like, but we build cars which are as easy to drivable in that purpose of use as possible. Because as you mentioned, the 4.1 seconds, people say, It's quite expensive, and it's not so much time gain, yeah. But the thing is, the 4.1 seconds are driven by Kevin, who is already a factory driver. And Kevin, for example, he doesn't care if the car is jumping, sliding, oversteering, whatever. What we experience is when a factory driver is capable of shaving off 4 seconds, an amateur driver is more or less capable of shaving off 14 seconds, because when you compare the videos of the factory driver even with the stock car, they have to work more in the car to achieve the time compared to our dialed-in car where they look like easy to drive it. And of course, suspension helps to make it move forward. For example, I talked to Thomas Preining, the factory driver who drives for us at DTM, and he was driving the car at a track day, and he said, over curbs, it's almost better than the race car. And we have some other drivers like Matteo Cairoli was driving the GT2 RS, and he said the downforce level, how I can just turn in, it's awesome. So every bit increases the performance of the car more. And of course, suspension over curbs, aerodynamic package over fast bends, the brakes when you really have to push hard. So it's a summary of all components which we do.
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร Mazda 2 ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive. ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 งานรถใหม่โปรดี รถไฟฟ้ามีให้ลอง รถมือ 2 รับประกัน ซื้อรถภายในงานทุกคัน ลุ้นรับทองมูลค่า 100,000 บาท จองรถลุ้นรับยางรถยนต์บริดจสโตน และชุดทำความสะอาดรถยนต์แม็กไวเข้าชมฟรี ลุ้นบัตรสตาร์บัคมูลค่า 1,000 บาททุกวันวันละ 5 รางวัล พบกัน 5-9 กรกฎาคมนี้ไบเทคบางนา
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X Be Uncharted.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
So from what you've just said, I can feel it like it's very, very fast. But you have driven this before, right? The MANTHEY. So can you tell me the difference, like equipped with the MANTHEY Performance Kit and without? What is the feeling like for those like are interested?
Yeah. So, Porsche always has to create a car which is suitable for all purpose of use. Somebody wants to travel to the Alps, somebody uses it every day, somebody uses it on track. So Porsche has to design a car which works anytime. And stepping into a car, of course, it works every time. For us, most of our customers, or 99% of our customers, they use the car on track. So what we do, more or less, we settle it more on track, and you can feel with the car, with the different suspension, with different setup in terms of camber values, toe, whatever. With the increased downforce, it's more balanced, especially when you're riding at the limit. And for me also, the limit is accessible easily. You get fast and easy feedback from the car. And we had a customer, for example, he's not a fast driver, and he was really struggling about doing it or not. And he was shaving off quite a lot of time after the conversion, but he said he didn't even realize because he just was driving, feeling comfortable in the car, and by feeling comfortable, then you decrease your lap time.
Thailand, the streets are not like the best if you compare. Does that have a difference or does that play a major role?
Well, on this kit, for example, it is the first one where we decided to do a comfort setting and a performance setting. You're quite fast with the car on track. And for example, at the same time last year, I took the car to Le Mans for the 24-hour race because it was the last year we participated and we had to do some long-term testing. So we took the GT3, we put it on comfort, and we drove there like 750 kilometers without a problem, you know? So for us, it's important that as long as a car has number plates on, it has to perform daily as well. We also have customers from all over Europe, and they have to travel to the Nordschleife, to Spa, to Hockenheim with about like 600 kilometers, and you can't build a pure race car when the guys have to travel every day as well.
So you can drive daily or racing, up to you, freestyle, right? So for what models are available for this kit, or all models that you can use?
So we started with the GT2 RS kit, 991. Then we switched it over to the GT3 RS 991. And this now is our third model. And of course, <laughs> there are other models we are focusing on. So the next release will be the GT4 RS, where we do a kit.
The most important question, how much is this performance kit?
The performance kit, I can only tell you in Germany, because always the market decides about the pricing in terms of import and stuff like that. But customers can check this out in the local Porsche Equipment Finder. It's listed there, and there are also the details listed. For the technical details itself, there is an alternative called manthey-kit.com, where you can see the details, what is in the kit. But for pricing, you just check out your local Porsche center and ask about the pricing there.
So today has been an honor to be able to speak to you today.
My pleasure.
And
Thank you.
I have got a lot of information regarding the Manthey Performance Kit, so thank you very much.
My pleasure.
ครับ
Thank you.
<laughs> เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับตัวชุดแต่ง Manthey Racing Performance Kit ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็แวะมาที่โชว์รูมของ Porsche กันได้เลยนะครับ และลองสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็มาติดตั้งนั่นเองนะครับ สามารถมาได้เลยนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดอยากจะแบบมาทดลองชุดแต่งอันนี้ คือแบบว่าอยากจะรู้ว่า feeling การขับขี่การใช้งานอย่างเป็นอย่างไรนะครับ คือณตอนนี้ที่บ้านเรายังไม่มีให้ทดลองนะครับ ต้องไปที่ประเทศเยอรมันครับเพื่อไปทดลองนะครับ ก็ลองติดต่อกันดูนะครับ หรือว่านะครับมาที่โชว์รูมของ Porsche แล้วก็แจ้งความประสงค์ว่าเอ้ยเราอยากจะทดลองที่เนี่ยที่เยอรมัน สามารถทำอะไรยังไงได้บ้างเผื่อเขาจะแนะนำขั้นตอนต่างๆ ก็ได้นะครับ แต่นี่ก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม คือในอนาคตทาง Porsche ประเทศไทยเขาก็แจ้งว่าเชื่อว่านะครับอาจจะปลายปีนี้หรือว่าปีหน้าก็คือจะมีกิจกรรมให้ test ชุดแต่งอันนี้เองนะครับ ก็คือตัว Manthey Racing Performance Kit เราจะได้รู้ feeling ว่าเป็นอย่างไรก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะซื้อเลยก็ราคาประมาณ 2 ล้านบาทนั่นเองครับ ก็ถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมมีข่าวสารเพิ่มเติม พวกเราก็จะอัปเดตให้ทราบกันอย่างแน่นอนนะครับ ทางเว็บไซต์ www.carwizard.co.th นั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเวลาของทอมมี่ก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ